สวัสดีครับผมผมผู้ไทด๊ำนะครับกับน้องปรารถนาศรีวิไลมื้อนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานแลตาการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยทินมั่นในพุทธธรรมนะครับเฮาอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสกลนครหรือว่าอีกอย่างนึงก็คือตลาดสดบายพาสนะครับซึ่งมื้อนี้เฮาจะพาน้องปรารถนาเข้าไปหาได้อยู่แนวกินกันและก็เบิ่งได้อยู่แนวกินกันไปดูนะครับว่าเฮาจะได้อย่างกินแน่เห็นเขาบอกว่าแม่งตอนนี้ย่างหลายเลยแม่งแข้งแน่แม่งแข้งคอแม่งแข้งจิกอย่างอีกไข่มดแดงย่างหลายเลยนะครับแต่ผมยักตามหาอึ่งบ่ฮู้ว่าสิมีอึ่งบ่เนาะต้องคอยเบิ่งก่อนเนาะว่าอึ่งสิมีบ่แต่เบิ่งเบิ่งแล้วช่วงนี้ฝนยังบ่ตกอึ่งน่าจะยังบ่มาดอกเนาะเอาตลาดบายพาสสกลนครนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันครับ ไปฮอดแล้วครับตลาดบายพาสสกลนครนะครับเบิ่งดูว่ามีหยังมาขายแน่นะฮะรู้สึกว่า แม่งแข้งจะหลายขึ้น แม่งแข้งคอหลายหลายเลยนะฮะ นะฮะ น่าจะข้อละร้อย แม่งแข้งคอแม่งแข้งจิกนะฮะนี่แม่งแข้งคอไปตำอ่ะไปปิ้ง ไปเดี๋ยวเราพายางเบิ่งกันเด้ออันนี้กับแม่งแข้งคือกันตัวนี้ แมงแคลงเหมือนกัน แมงแข้งคือกันนะ แมง แรงฤดูแมลงนะฮะฤดูแมลง ตลาดบายพาสสกลนครนะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันคนยังหลายเลย มีของอยู่ของกินนี้บ่อึดเลยนะฮะเออแมงขี้นูนนะ แต่เขาบอกว่าอึ่งนี้ออกมายังนะอันนี้อึ่งหยาง อึ่งหยาง อึ่งหยางอันนี้เป็นอึ่ง ตากแห้งตัวนี้ อึ่งตากแห้งโอ้ถุงละร้อยอึ่งตากแห้งค่ะเนี่ยอึ่งที่น้อยตากแห้งสวัสดี อันนี้น่ะอันนี้น่ะอันเท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยค่ะ
อันละสองร้อยเนาะ
จ้า
เขาเอิ้นว่าอย่างก่อนคือเขาเอิ้นว่า
ไข่จักจั่น
อ๋อไข่จักรจั่น อันนี้เขาเอิ้นว่าใจจักรจั่นกินดิบบ่เอาไป
เล็กร้อยเดียว ไปหมกก่อน
เอาไปมกเนาะ ไม่ได้เป็นเหลืองๆงั้นบ่
จ้า
อันนี้ร้อยหนึ่ง
จ้า
เมื่อนี้สองร้อยอันนี้สองร้อย แล้วตัวนี้เดี๋ยวครับนี่
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งเนาะ เป็นแม่งแข้งคอนะครับแม่งแข้งคอครับแม่งแข้งอันนี้แม่งแข้งจิก
แมงแคงจิก
กำลัง กำลังนิยมเลยนะครับกำลังเป็นช่วงอยู่ในยามอยู่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตย่างเบิ่งก่อนนะครับ ของย่างหลายเลยนะฮะทันทีไกลไปไกลมากนะครับตลาดบายพาสสกลนครกันยังเป็น จุดนัดพบของของนักช็อปนะครับนักช็อป อาหารแปลกๆกันหลายนะครับแมลงกันหลายนะฮะและก็อาหารที่มีกินอยู่ทั่วไปก็เต็มอยู่นี้เลยนะครับเพิ่งก็ยังมีฮะนี่ เพิ่งก็ยังมีนี่ฮะเป็นห้างเลยครับ เป็นรังเลย อ่ะน้องป้าได้ยังกินละ
ยังเลย
ก็เป็นเธอที่
สอง
สองเนาะที่เธอแรกมากเอาโม่ไส้มา
แม่วิบัติ
โคตรฮ้อนเลยก็เป็นฤดูฤดูนี่แหละจะเบิ่งแตงโม ตลาดแห่งนี้คือตลาดร่วมศูนย์อาหารตลาดร่วมอาหารว่าจะเป็นของป่าว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้องัวครบเปิดจุดนี้อาหารทะเลก็มีนะช่วงนี้แม่งแม่งแข้งคอกำลังหลายเลย
อาจจะสูงนะ
แม่งข้องแม่งแข้งคอสวัสดีครับอันนั้นคือไข่มดแดง คืออาหารชั้นสูงเพื่อที่เพื่อเพื่อที่หามาได้นี่โคตรลำบากเลยนะ
มากเลย เออตัวมดกัดอีก
มดกัดเต็มแขนเออขายยังไงครับถ้าเป็นห่อน้อย
ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนั้นสองร้อย
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยห่อหนึ่งเสื้อบอเมด บอเหลือ
มันของหมดเนาะ
เบิดอ่า
เฮ้ย
เบิด เพราะว่ามันเป็น ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู
แม่
จะกินฤดูอื่นก็บ่ได้แล้วฤดูอื่นก็สิบ่แซ่บซ้ำเจ้าเห็นเจ้าเห็นจักจั่นบ่ช่วงนี้กับจักจั่นคือกัน
เห็นจักรจันทร์
จักจั่นนี่ตัวใหญ่นะ
เออตัวใหญ่เนาะ
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ อืม
ขนุนจีนูน
แม่งจีนูน
ขนุนจีนูน
ไปเดี๋ยวเขาย้างวนไปจุดสุดอีกก็ไปตลาดบายพาสสกลนครนะครับเบิ้งเอารถครับป้า ไข่มดแดง ยังหลายเลย อืมหวาย
นี่เป็นไงคือยัง
นอหวาย ที่แป้งไหนมีแต่หวายมีแต่แม่งแข้งมีแต่แม่งแข้งคอบ่แม่งแข้งคอกับแม่งแข้งจิกเจ้าเจ้าเคยเห็นอันอันอันนี้บ่ไข่จักจั่น บ่เคยนะ
ยังยัง
อ่าเดี๋ยวเบิ่งปะเดี๋ยวเขาเบิ่งแม่งแข้งก่อน
อ๋อเป็นแค่
แม่งแข้งย่างหลายเลยไข่จักจั่นนี่ก็เป็นแนวแซ่บเพื่อกันอันนี้มกฮวกฮะ ต่อไปเขาก็จะ เจอแต่แม่งย่างเดียวเลยย่างคำนี้เขาก็จะเจอแต่แมลงอย่างเดียวเลย ปะเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเนี่ยจนสุดเลยดีกว่า แม่งแข้งก็หลายหลาย แม่งแข้งจิก ตอนที่ขามาเข้าว่าจะมาแวะตลาดนี้แต่ตลาดนี้ยังบอกเปิดตลาดนี้เปิดประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะ บ่ายๆไปจนแรงเลย ตลาดบายพาสสกลนคร อยู่เส้นทางที่จะออกไปทางมุกดาหารนะครับ ไปทุเรียนเต็มเลย สีทอง ฮะเฮ้ยลิ้นจี เจ้าว่ามาอย่างเกาะ
เงี้ยว
ลิ้นจีอันนี้นะ
กินส้มแล้วเหรอ
ลิ้นจีบ้านเฮาฮะ เออเห็นแล้วเห็นแล้วก็ส้มปะ
เนาะส้มปะ
<laughs> เห็นแล้วก็ส้มปะเลย ป้าย่างไปจนสุดนะครับเฮาก็จะเจอแต่แมลงล้วนๆเลยไข่มดแดงครับ
ข้างหน้าเขาก็เบรกบ่ทันเราไปชนเขาอ่ะตอนเนาะ
ครับสวัสดีครับ เนื้อต่างๆเนื้อหมูที่เขาเอามาตากแห้งเขาก็มาขายความจริงเจ้าเอสก็เปลี่ยนนะนี่อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะ เนื้อโคขุนไม่หวานเออเป็นเนื้องัวเนาะ เนื้อเนื้อโคขุน เอาร้อยเดียวบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
แม่นบ่
สองร้อยทั้งผูทั้ง
เอาบ่อ๋อ ทั้งพี่ทั้งพี่ร้อยหนึ่งบ่
เออทั้งนี้
อ๋อเห็นติดเห็นติดนี่เออแสดงว่านึกว่าสิเหมาร่วมเอาเอาไปซิมจากอันนึงมะ
จ้าเซ่
อืม
อ่ะน้องป้าซื้อ เป็นโคขุนเนาะน้องปลาเลอะน้องปลาเลอะเป็นเป็นเนื้อโคขุนแล้วก็เอาไปตากแดดมั้ย
จ้าได้ แม่นเพิ่นซื้อเป็นเนื้อเป็นก้อนมาแล้วเพิ่นก็ไปตากเอามักเอา
อ๋อแล้วก็เอาไปตากแดด
แม่นมักเอง
มักเอง
จ้ะ
ทำเองอยู่ที่บ้านเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของเจ้าเองมาเดี๋ยวโอนครับ สแกนตรงไหนครับ
นี่ไงคะ
โอเคเอาผู้ใดอยากสแกนกันนี่เด้อสแกนของเราเล่นๆแล้วก็โอนมาได้ <laughs> ต่อน้องปลาระเบิงแมงผมทำนี่ แมลงอันนี้แมงจีนุ่น
จ้ากินนูนร้อย
แมงจีนุ่น แมงจีนุ่นแมงแข้งแมงแข้งจิกตัวนี้
มันแค่จิกมันแค่คอ
ตัวนี้จิกแข้งแข้งช่วงนี้เป็นช่วงของแมลง
แม่นแม่นยามแมลง
เป็นช่วงของยามแมลงเลย
แมงวันก็หลาย
อืม ก็จะหาหาของตามฤดูกาลมาขายตลอดเนาะเจ้าเนาะ นี่ฮะอันนี้แมงแข้งขอ แมงแข้งขอเขาเคยไปกินอยู่ใส่ก็ ที่เสียบเป็นไม้อาจารย์พูดศิวิไลให้กินแซ่บๆเลยเขาเขาไปย่างเนาะ เขาไปปิ้งเสียบไม้ปิ้งเออ เอาปะจ้ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกร้านหลายๆร้านอยู่ข้างในนะ สำหรับตลาดแห่งนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าโอ้โหยังยังใหญ่เลยฮะ เป็นตลาดโดมสิแหละนะครับ เจ้าเห็นบ่นี่อีหยังเนี่ยนี่ นี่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 
อ๋อไข่จักรจันทร์อะไร
เพิ่งกินบ่ นี่
กิน ทานเท่าเลย
อันนี้ นี่สองร้อย
สองร้อยวะนี่
สองร้อย
เออมันหายาก
ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันหายากเป็นเพิ่นว่าไข่จักรจันทร์ดือ
ล้างพร้อมทาน
คล้ายๆครับดวงแหละตัวดวง ตัวตัวไล่ตัวเอ่อที่อยู่ต่ำต้นไม้อ่ะ แต่มันแซ่บๆแต่มันออกรสชาติจะออกมันๆตัวนี้ร้อยเดียวแต่มันยังเป็นๆอยู่นะเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่
ในสองร้อย นี่ร้อยหนึ่ง
ยังมีชีวิตอยู่บ่เคยเห็นปะ
เคยเห็นแล้วสุดนะกัน
เคยเห็นนั่นปะ
แม่นตอนมาครั้งแรก
อ๋อเอา
เออ
ไปสายเดือเบิ้งอันนี้ยังเป็นๆนะอันนี้แม่งแข้งคอเป็นๆ ขึ้นมาเขาจะเห็นแต่ตาย นี่เอามาเพชรฮะมาเพชรมาพริก อันนี้เป็นปลาทู ปลาทูอย่างครับนี่ ปลาทูมั่นบ่ขายยังไงฮะตัวละยี่สิบห้า
เค็มน้อย
อ๋อตัวละยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้า เอาร้อยหนึ่ง เอาหนึ่งร้อยบาทสสแกนได้นะครับ เป็นปลาทูมั่นเขาก็สามารถเอาไปเอฟกินได้แล้วเอ้ยเพื่อนก็ยังมีเอ่อปลาหมึกเป็นอาหารทะเลอยู่นี่ยังมีอาหารทะเลนะเป็นแต่เป็นแบบตากแห้ง เป็นแบบแห้งอ่ะเดี๋ยวเข้าใจเงินก่อนนะปลาทูนี่น่ากินมาก เอสเองบ่ครับนี่
ค่ะเฮ็ด
แม่นบกปลาที่ตัวอืมในการเลยเอาเขาได้อีกเมนูหนึ่งก็คือ ปลาทูหอมอ่าปลาทูเค็มน้อยของทองพันร้านทองพันขายอยู่นี่ประจำเลยนี่ร้านทองพัน อ่ะเอายางเบิงอีกนะฮะคุณอ่ะเต็มเลยในอยู่ในกินปลาสลิดก็มีตัวละสามสิบห้าบาท เป็นปลาสลิดแดดเดียว สลิดแดดเดียว อืมถ้าจะไปทางใดละเบิ้งแน่พูดอ่ะยังใหญ่เลยอ่ะยังใหญ่เลยฮะ หอมแท้ทุเรียนหอมมากเลย <laughs> หมอนตัวนี้เอาเป็นหมอนเจ้าจ้าก็หมอน
แม่นหมอน
เอาเป็นหนุนหมอน <laughs> เอาไปนุนแล้วก็นอนนี่ไก่เป็นตัว ตัวละยี่สิบเป็นไก่เหนียว เป็นไก่เหนียวนะครับ เอามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ต่างๆเลยนะฮะเยอะแยะมากมาย เนาะ ไปทางไหนแล้วเฮา เออ โอ้แมงเต็มเลยแมงดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแมงดาก่อน นี่ฮะ แมงดาตัวผู้ตัวละยี่สิบห้าบาทน้องป้าตัวละยี่สิบห้าบาท ตัวละยี่สิบห้าบาท
โอ้เนี่ย <laughs> เวลาอยู่เลยเนี่ย
โอ้โด เขาเขาน่าจะ แช่เย็นมากนะ
อืมเนาะ
แต่ก็ แต่ก็หายากอ่ะเอาเขาไว้ตำแจ่วอันนี้ก็เป็นแมลงต่างๆ จักจั่น ตอนแรกเขาว่าจะ อึ้งนะน่าจะมีอึ้งบ่มีอึ้งนี่เลี้ยวซ้ายนี่มามามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมะอึกมะอึกมะนาว แมงแข้งคอนะครับเป็นๆเลยแมงจีนุ่นก็ย่างเป็นๆนะฮะ
แต่มือแรกกับเบิร์ดเท่าไหร่ละ แต่มือแรกกับเบิร์ดเป็ด
โอ้หลายเลย ย่างหลายเลยแมงแข้งคอเรา น่อไม้ เอาไปแกงปะ เออ เอาละครับลองมาย่างเบิ้งนะครับตลาดแห่งนี้มีอาหารทะเลก็จัดเต็มอาหารจานแห้งเชียวกบอ่ะ
น้องให้กบ <laughs> จังมันสัวแล้วไงกบ
เจ้าจะเอาไปเอ็ดเมนูอย่าง ฮะซัวกบป่ะ คือป่ะล่ะ
มันเปื่อยละ <laughs> มันร้อง
ฮะ บอกอ่ะน้องป้าน้องป้าเดี๋ยวเรามาเจอร้าน เอฟ ซี อยู่ตลาดเอ่อบายพาสสกลนคร นี่ขายยังแน่มามียังเฮาอุดหนุนได้แน่
จ้าสินค้าตามฤดูกาล
นี่ก็มีสินค้าตามฤดูกาล อันนี้ผัก
เน่าเหม็น
ผักเน่า
มะนาวพักพระ
แล้วมะม่วงนี่มะม่วงอย่างครับอันนี้
มะม่วงแก้วบาน
มะม่วงแก้วบานเนาะโลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้หกสิบอันนี้ห้าสิบอันนี้จะ
อ๋อ
โอ้
เป็นของเมื่อวานนี้จ้ะอันนี้เป็นของมื้อนี้
อ๋อของมื้อนี้โอ
อันนี้ของไหม้
จ้า
ของไหม้เนาะเอาโลนึงอ่ะโอเค
้ เอาโลหนึ่งจ้ะโอ้ได้กินกับข้าวแล้วบัดนี้
อ่ะอุดหนุนโลนึง เอออุดหนุนอุดหนุนโลนึงเอาอันนี้ก็ได้ครับ
ฮะเอาอันเลอเอาอัน เลือกได้เลย
เยอะเลยเนาะ
หรือว่าเอาตัวนี้บ่ตัวนั้นก็ได้มันพอดีกิน อืม มันเป็นช่วงฤดูกาลมะม่วง
โลหนึ่งจ้ะ
มะม่วง
ขายคู่มือเห็นปะ
จ้าขายทุกวัน
ขายทุกวันนะครับที่ตลาดบายพาสสกลนคร
จ้า
อยู่นี้ตลาดอยู่นี่เขาเปิดจะโมงครับประมาณ
ก็ประมาณเถง
เที่ยงประมาณเที่ยงก็เปิดเนาะ
เถงไปฮอดปะสองทุ่มทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็เริ่มขาย
เจ้าเป็นเจ้าเป็นผู้ไทยบ้านเลอเด้
ผู้ไทยมาทางโคกศรีสุพรรณ
โอ้ผู้ไทยโคกศรีสุพรรณโอ้บอกไกลอยู่นี่เลยโคกศรีสุพรรณ
มาเช้ามาเช้าเฮิรนอยู่ตอนนี้เมื่อ
โอ้มาอยู่ผีเนาะ
จ้า
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสแกนมองนี้เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาว่ากระปูนี่ กระปูอยู่นี่จะเสียบไม้เลี่ยงแถวกันจับดีเฮ้ากับไปย่าง
ปลาข้าวโลทุ่งซาด
เออ ซี บี เอส เมนูอย่างสารนี่ส่วนมากเขาไปเอสอย่างกินครับอันนี้
คนค่ะ
เอาไปป่นบ่
คนเป็นค่ะกับปูนา
โอ้เป็นกระปูหน้ามันยังเป็นๆอยู่พุ่นอ่ะ ยังเป็นๆอยู่ เออ ก็ได้เอาไม่ได้ก็ได้ครับผมโอนโอนโอนครับโอน โอนได้เนาะ
คนให้กินก็ได้
นะ
หอยเอาไหมไปอู้ใส่แซ่บได้
บ่จ้า
โอ้นี่คือขออนุญาตเบิกอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นกระปูฮะ
กระปู
ก็คือยังเป็นๆอยู่ อาจจะมาเสียบไม้ไว้ยังสีอ่าเสียบไม้อะ
เออ โอ้โห
อืม <laughs> ปะแต่มันยังเป็นๆเท่ากับเบรกไว้อยู่เมื่อกี้อ้าวโอเค เอาไปก่อนปะ ครับตลาดบายพาสสกลนครนะครับ ของอยู่ของกินเยอะแยะมากมายแต่เฮากับพยายามที่จะหาอึ่งบ่มีอึ่งเลย <laughs> อึ่งยังบ่มาหรือว่าอึ่งเขายังบ่มาส่งเนาะนะ โอเคเฮาได้ช้อปปิ้งมาแล้วนะครับได้เนื้อได้ซีนนะครับแม่งแข้ง ย่างหลายเลย เนาะ โอเค ไปซะ
วันนี้แหละ
ไปซะอันนี้ก็ปิ้งยังเนี่ย
พี่อย่างน้อยยายปี
ขนมค่ะ
โอ้ขนมบ่นี่นะโอ้ขนมโอ้ขนมขนมนั่นไทยบ้านม่วงครับ
ข้าวเหนียว
โอ้ขนมขนมข้าวเหนียวมาเนี่ย
จ้า
ครับวะ เดี๋ยวนาน <laughs> เอาไปเบิ้ง
อร่อยค่ะ
แซ่บเนาะอันเท่าลือ
อันละสิบ
อันละสิบบาท
พอเขาบอก นี้
ได้เผือก
รับแต่เงินสดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคมีอยู่จ้า
นาน มีอยู่นะโอเคมีอยู่โอเค <laughs> รับแต่เงินสดใส่เพอใส่โถ่ลืองใส่มะอึ
เออ
มะอึ ขายชี้คู่มือบ่แม่ขายดีวะ
จ้าใช่
เบิดคู่มือนะแม่เนาะ
จ้า
แม่เป็นคนสกลเลยบ่คนบ้านไหนบ้านธาตุคนบ้านนี่บ่
คนบ้าน น้องจ๋า
อยู่ไกลๆนี่เนาะ
จ้า
มาขายอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ขายทุกวันนะฮะอันนี้เอานี่เขาเอิ้นว่าขนมข้าวเหนียวปิ้งเนาะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งก็มีไส้หันไส้นี้เพิ่นก็มีส้มตีนโง่มาขายพร้อมห้าสิบบาทเอาละครับตลาดสดนะครับบายพาสสกลนครนะครับสามารถที่จะแวะเข้ามาได้นะครับไกลไปไกลมาเห็นรถจอดหลายๆแม้นรถนะตลาดแห่งนี้แหละนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็มีแนวอยู่แนวกินนี้อย่างหลากหลายเลยนะครับสุดยอดเลยนะฮะ
จ้า
ไปครับไป บ้านตองบ้านตองถ้าเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่เขาสกลตรงไปเขาต้องตรงไปเข้าบ้านธาตุ เข้าอำเภอธาตุพนม แล้วก็มุ่งหน้าสู่ จังหวัดนครพนมนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงพอดีเลยเฮามาเบิ่งกันดูว่าเฮาจะได้กินอย่างอันนี้ขึ้นว่าน้องแบมขนมจีนน้ำนัวนะฮะเอา ไปสั่งสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้บอครับสวัสดีครับโอ้บอผู้ไทยโอ้
เจ้ามาร้านเจ้าเคยไปไหม
มาร้าน เอฟ ซี ตัวนี้โอ้ยอันนี้คือ เราต้มนะครับเอ้ยโบแมน
เรา
เราอูเราไหเราอูเราไหมีไหว้พร้อม
เราให้ ครับเป็นไว้
เอ้ยไหว้ยังนี่
มีอันหมักม่อนไหมครับหมักม่อนมีองุ่นมี
อ๋อ ไหว้หมักเมาตัวนี้
หมักเมาก็มีครับ
ไหว้หมักเมาไหว้ผลิตภัณฑ์โอท็อป
ครับ
เอา
ครับครับ
โอเคสั่งบัดนี้เฮา <laughs> สวัสดีครับ เอามาร้าน เอฟ ซี พอดีกะสั่งเลย เอาสองสุดครับ
เอาห่อกลับบ้านจ้ะ
เอากินนี่นะครับนั่งนั่งกินนี่เลย
โรยโรยให้แม่
เอาชุดกลาง
สดๆเลยครับ
เลย
อ๋อบีบสดเลยบอกไปไปเบิ้ลก่อนสิครับ
มาทายทายเอาทายเอาทายเอา
โอ้บีบสดๆเลย
กลางแล้ววันนี้
โอ้อันนี้สาขาหนึ่งนะ
สาขาหนึ่งครับ
สาขาหนึ่งเข้าไปกินสาขาสอง
ครับ บีบสดครับบีบสด
โอ้ โอ้เป็นเครื่องสิเลย
ครับ เที่ยงโลเส้นครับ
น้องแบมเนาะ
น้องแบมข้าวปุ้นน้ำนัวครับผม
น้องแบมข้าวปุ้มน้ำนัวโอ้ปาดเบิ้งดูนี่มันบีบเนี่ย โอ้เจ๋วเลย
โอ้ติดตามเพจเจ้าอยู่
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับเอาพอแล้ว <laughs> พอแล้วหลายละ
ส่วนมากเราถามไปข้าคุณด้วย
ครับครับกำกำลังจะพากันขามไปนี่ฮะ
ครับโอ้
เพิ่งมาจากอำนาจเจริญ
ครับครับ
ไปบุญบังไฟมา
โอ้ยบุญมันต้องได้ประมาณบุญมันต้อง
ฮะ
บุญมันต้องกับมัน
บุญมันต้องวันที่สี่ที่ห้านี่เฮ้
ที่สี่ที่ห้านี่บ่
แมนแมน
เจ้ามาแม่
แม่นครับจะมาแม่
มานี่แหละคอย
ครับครับสี่หาเนาะสี่หา
สี่ห้านี่มานี่แหละเดี๋ยวสิปีกระปุ้นสุกินฟรี
บุญบ้านต้องสี่หาโอ้เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องข้ามมันจะข้ามจากทางเล่ามือไหน
เออ
ถามมาท่านกสิมาครับ
ท่านน่ะมาเด้อง่ายได้บุญมันต้องง่าย
ครับผม โอ้ได้การ
สามมือสี่มือสามมือ
สามมือสี่มือเนาะ บังไฟล้านบังไฟแสนเอาเสร็จแล้วเฮากลับมาปรุงนะฮะอยู่นี้ร้านน้องแบมนี่นะครับเบิ้งเลยครับมันจะมีหลายน้ำมากเลยอันนี้น้ำน้ำปลา
อืม น้ำยาป่าน้ำยาป้า
น้ำยาป่า อันนี้น้ำกะทิ น้ำกะทิ อันนี้น้ำ กะปิโอ้อันนี้ไอ้นี้ปลาแดกแน่นอนเลยนะฮะ
อืมใส่พริกก่อนอืม
ไป ให้น้องปาดปรุงก่อนนะฮะ
อืม ว้าว
รสชาติของข้าวปุ้นบีบสดนี่ก็คือว่ามันแซ่บอ่ะข้าวปุ้นน้ำนัวนะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเส้นน่ะมันบีบรสสด ก็เลยเอ็ดให้ความแซ่บความนัว เนาะกับน้ำน้ำอันนี้น้ำปลาแดกน้องปลาน้องปลาใส่ปลาแดกเลย
เสร็จแล้วเสียบหลาย
อืม
อืมน้ำลายแตก
โอเคโอเค
กินในรอบหลายเดือน
เออเดี๋ยวเรา กะแวะมาพอดีเลยกะจอดรถคนละฝั่งแล้วก็ย้างมาเอ้าพอดีมาสาขาโซสาขาหนึ่งตะกี้เราเคยไปกินสาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสองอยู่บันตองก็ถือว่าเป็นข้าวปุ้นบีบสดที่แซ่บมากๆเลยของจังหวัดนครพนม ฮะเอียง
เห็นจะเห็น นี่ตีหัวได้พอ
โอ้ย
โอ้ ร้อนๆเลยเด้อ
อยู่นี่ขายไข่พร้อมเป็นไข่หนึ่งไข่หนึ่งปรุงรส
แม่น
ไข่หนึ่งส่งเครื่องเอาของเฮาจานนี้ครับของน้องป้าจานแบบจืดๆเลยฮะ
จืดเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วอยู่นี่วิธีการกินนะครับก็จะต้องมีผักนี่เอิญว่าผักผักลวก
พักรู้ว่า
ผักลวกแล้วก็ไข่ไข่ส่งเครื่อง
อืมฮึ
ผสมกับข้าวปุ้นน้ำนัว
เนาะ
ข้าวปุ้นบีบสด
นี่ แล้ว
รสชาติ อืม เอาข้าวเที่ยงเฮาพระท้องไว้อยู่ร้านน้องแบบนะครับบันตอง
สมชื่อเลย
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมไกลไปไกลมากนะครับอยู่ติดถนนติดถนนเลยนะครับก็ถือได้ว่าร้านนี้ขายดีครับมีหลายสาขานะฮะ
สมชื่อร้านเลยน้ำนัวนัวเลย อืม
รสชาตินะกลมกล่อมมากเลยนะครับแล้วก็มีน้ำให้เลือกหลายสำหรับคนที่มาขบุนเส้นบีบสดๆนะ มันจะหอมเส้นบีบสดนี่มันจะหอมมากเลยนะ โอ้ เอาเอากลมนากินคักแต่ ไม่ให้เฮากินเลยนะเอาเอาเอาเบิ่งนะหิวหิว
อืม
เอาเบิ่งนะอันนี้ของเฮานะ
อืม
จะเด็กๆพระเจ้า
เออพริกอยู่ที่ก้นพุ่นนะ โคตรแดงเลยอ่ะโห
พระเจ้าโอ้ยวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้โอ้โห
อืมคำโตโต
เอาหนึ่งสองสาม
อ่ำเลยว่าเส้นรถ
อือ
<laughs> มันนุ่มมาเลยเนาะเส้นนะ
อืม
เส้นนุ่ม
เอา ถามว่ามัน รสชาติมันเป็นยังไง ข้าวปุ้นเส้นสดมันแซ่บอยู่แล้วเพราะว่าเส้นมันบีบสดๆ
เนาะ แม่
กลิ่นของข้าวปุ้นมันจะ
หอม
หอม มันจะบ่หืนครับบีบเดี๋ยวมันจะหืนแต่นี้มันกลิ่นบ่มีเลย
แม่ นุ่มพร้อมอ่ะ
ได้กินได้กินข้าวปุ้นแล้วเส้นกะไหลลื่นพร้อมพร้อมกับน้ำที่เพิ่นมีให้เลือกหลากหลายอันนี้เป็นสาขาสองสาขาหนึ่ง
อืม สาขาหนึ่ง
เขาเคยกินสาขาสองเคยกินสาขาสองอยู่
เอาบ่
แซ่บทุกสาขานะ
แม่น
เอาฝากท้องไว้อยู่ที่บ้านตองนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะเยี่ยคำนึงฮะ เน้นผักเน้นผัก
เลย
บ่มาบ่ได้ signature ของที่นี้คือข้าวปุ้นบีบสดนี่แหละนะครับแล้วก็น้ำปลาแดก
เนาะ
อืม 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 เอาละครับพี่น้องครับบ้านตองครับบ้านตองนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์โอท็อปของบ้านตองคือไฮปลาแดก <laughs> โบแมนอันนี้คือเราอุนะเราอุเราไหเราอุเราไหก็คือเอาน้ำใส่นี่แล้วก็ดูดขึ้นเออ เอินว่าเราไหเหล้าไหดีๆนี่เองแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกหลายเลยนะว่าจะเป็น ต้นตำรับสำหรับสมุนไพรดองเหล้าอ๋ออันนี้แก้ปวดโหอีหลีอันนี้คือยานะปวดโหปวดหลังปวดแอวบรรเทาริดสีดวงบำรุงร่างกายบำรุงเลือดมันของจริงนะเพียงแค่คุณเติม
อ่าบอก อืม
สี่สิบ ดีกรีเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นยาแล้ว
อือฮึ
เอาละครับอิ่มเรียบร้อยแล้วสำหรับเอ่อ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวปุ้นเอิญว่าข้าวปุ้นบีบเส้นสดนี่กำลังบีบอยู่เส้นสดๆเลยสามารถมาลองชิมได้แล้วที่จังหวัดนครพนมนะฮะตอนนี้เขาอยู่บ้านตองร้านน้องอย่างฮือ
น้องแบม
น้องแบม น้องแบมร้านน้องแบมก็อยู่บ้านตองนี้นะครับรสชาตินี้บ่ต้องบอกเลยฮะแซ่บแน่นอนเลยลองมาชิมได้เบิ้งนะครับมีข้าวปุ้นหลากหลายน้ำน้ำปลาแดกน้ำ
ยกโปแถมก้อยแน่นอน
ป้าน้ำกะทิน้ำกะปิ
ปี
ครบหมดเลยร้านนี้มีหลายน้ำมากเลยนะแซ่บแน่นอนเอ้าสำหรับมื้อนี้กับเฮาออกเดินทางต่อดีกว่านะครับขอบคุณหลายๆครับแซ่บหลายเลยสวัสดีครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมแซ่บแน่นอน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
ไปครับไปครับไปครับแซ่บแซ่บเดี๋ยวมีโอกาสมาซิมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวให้
จ้า
เอฟ ซี ตามมาซิมเด้ออยู่บ้านตองเด้อ ไป
<laughs> ฮะประมาณนี้แหละ
นครพนม ไป